บทที่3เนวิสิต มวย ซุนเหวินหยวนนั่นคุณเหรอเมื่อมองไปที่อีก3คนดวงตาของเว่ยยี่ก็เย็นลงทันทีเขาเดามานานแล้วว่ามีคนอยู่เบื้องหลังคำแนะนำของลู่ต้าวู แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าคนคนนี้จะเป็นซุนเหวินหยวน อันที่จริงคนที่เกลียดเขาเจ้าจริงไม่ใช่ซุนเหวินจงแต่เป็นพี่ของซุนเหวินจงเพราะว่าทั้งสองไล่ตามจากเสวียเฉียนมาด้วยกันแต่เขาเก่งด้านทักษะและชนะนอกจากนี้ ตระกูลเหวยและตระกูลซุนยังมีความขัดแย้งลึกไม่ต้องสงสัยเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนกำลังลุกไหม้แน่นอนว่าซุน เหวินหยวน ในฐานะน้องชายของซุนเหวินจงนั้นย่อมไม่สามารถเข้ากับเขาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อซุนเหวินหยวนอยู่ในระดับเดียวกับเขานับตั้งแต่เว่ย ยี่ พบว่าเขาไม่สามารถฝึกฝนได้ผู้ชายคนนี้มักจะมองหาเหตุผลต่างๆที่จะจับผิดและอับอายขายหน้าเว่ยยี่ไม่สนใจแม้แต่จะไปที่ชั้นเรียน แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ทันที่หอพักในตอนนี้ ซุนเหวินหยวนฉันไม่นึกเลยว่าคุณจะโดนหลอกหลอนขนาดนี้เว่ยยี่พูดอย่างเย็นชา แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประสบการณ์ของเว่ยยี่ในอดีตแต่ตอนนี้เขาได้รวมความทรงจำของอดีตไว้และมันก็ไม่แตกต่างจากประสบการณ์ส่วนตัวของเขา คุณจะถูกไล่ออกจากโรงเรียนภายในเวลาไม่ถึงครึ่งเดือนถ้าฉันไม่เข้าใกล้คุณอีกฉันจะมีโอกาสในอนาคตได้อย่างไร ซุนเหวินหยวนพาน้องชายสองคนไปหาเว่ยและพูดกับเว่ยยี่ด้วยท่าทางเยาะเย้ยให้ฉันช่วยคิดหน่อยเถอะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณถูกไล่ออกจากโรงเรียนหลังจากผ่านไปครึ่งเดือน เราไม่สามารถอยู่ในวิทยาลัยได้และครอบครัวเว่ยก็อาจจะไม่มีที่ให้คุณ ขยะอย่างคุณอาจเลือกที่จะฆ่าตัวตายหรือหาที่ที่ไม่มีคนตายคนเดียว แย่จริงๆน่าเสียดายฉันแค่ไม่รู้เกี่ยวกับคุณคุณจะเลือกอย่างไรยังไงก็เถอะ เราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันถ้าเธอไม่มีที่ไปจริงๆเธอก็มาหาฉันได้เหมือนกันฉันยังต้องการคนใช้ไปทำธุระแล้วฉันล่ะจะดีพอสำหรับเธอไหมฮ่าฮ่าฮ่า พูดแล้วซุนเหวินหยวนก็หัวเราะออกมา น้องชายสองคนที่ติดตามเขาก็หัวเราะด้วยกัน แต่เว่ยยี่มองพวกเขาด้วยการเยาะเย้ยความดูถูกในดวงตาของเขาไม่ได้ปิดบังเลย เมื่อเห็นการแสดงออกของเว่ยยี่ซุนเหวินหยวนก็อดไม่ได้ที่จะก้มหน้าก้มตาเขาหยุดหัวเราะไม่ได้หากไม่ได้ตีเว่ยยี่ เว่ยยี่รู้ไหมว่าวันนี้ฉันมาทำอะไร ฉันไม่กลัวที่จะบอกคุณฉันมาเพื่อรบกวนคุณวันนี้ถ้าคุณไม่อยากถูกเฆี่ยนคุกเข่าอ้อนวอนฉันตอนนี้ฉันจะปล่อยคุณไปถ้าฉันอารมณ์ดี มิฉะนั้น ไม่เพียงแค่วันนี้เจ้าจะโชคร้ายแต่คราวหน้าข้าจะมาสร้างปัญหาให้เจ้าทุกวัน ซุนเหวินหยวนจ้องมองอย่างเย็นชาที่เว่ยยี่และกล่าวด้วยการเยาะเย้ยขู่ด้วยน้ำเสียงของเขาคุกเข่าอ้อนวอนขอไหมเดี๋ยวเธอก็รู้ว่าใครจะคุกเข่า เว่ยยี่ยิ้มเยาะขณะพูดเขาหยิบยาเม็ดประสบการณ์ทักษะการต่อสู้ออกจากถุงของขวัญสามเณรแล้วกลืนลงไปโดยไม่ลังเล ติ่งผู้เล่นเว่ยยี่ใช้ยาประสบการณ์ทักษะ ประสบการณ์ทักษะการต่อสู้บวก 10,000 ติงประสบการณ์หมัดลิงเนวี1ของผู้เล่นเว่ยยี่แข่งเต็มแล้ว และเขาจะเลื่อนระดับเป็นเนวี2โดยอัตโนมัติ ดิง ประสบการณ์ เอฟิสเทวี2ของผู้เล่นเว่ยยี่แข่งเต็มแล้ว และเขาจะเลื่อนขึ้นเป็นเนวี3โดยอัตโนมัติ ติงประสบการณ์หมัดลิงเนวี3ของผู้เล่นเว่ยยี่แข่งเต็มแล้ว และเขาจะเลื่อนระดับเป็นเนวี4โดยอัตโนมัติ ดิงผู้เล่นเนฟิสของเว่ยยี่แข่งมีประสบการณ์เนวี9เต็มรูปแบบ และจะเลื่อนขึ้นเป็นเนวี10โดยอัตโนมัติ ปรากฏว่าเว่ยยี่ไม่ได้ตั้งใจจะใช้ยาเม็ดประสบการณ์ศิลปะการต่อสู้ในแคงยูอินควอนท้ายที่สุดแคงยูอินควอนเป็นเพียงศิลปะการต่อสู้ระดับต่ำ แต่ตอนนี้ไม่มีทางทำได้เขาถูกรังแกและมาไปที่ประตูเขายังก้มหัวยอมรับความพ่ายแพ้ได้หรือไม่ แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงยาเม็ดประสบการณ์ทักษะการต่อสู้เท่านั้นเว่ยยี่เต็มใจที่จะรับสิทธิ์000 ประสบการณ์ทักษะการต่อสู้ในทันทีและทักษะการต่อสู้ของแคงยูอินควอนก็เพิ่มระดับสูงสุดในทันที ระดับเต็มคืออาณาจักรแห่งความสมบูรณ์แบบที่ยิ่งใหญ่ ด้วยความทรงจำที่หลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขาอย่างต่อเนื่องความเชี่ยวชาญของเว่ยยี่เกี่ยวกับแคง ยูอินควอน ถึงระดับที่น่าอัศจรรย์ในทันที ทุบตีเขาแทนฉัน ในเวลานี้ซุนเหวินหยวนไม่รู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเว่ยยี่เมื่อได้ยินคำพูดของเว่ยยี่ เขาก็เต็มไปด้วยความโกรธทันทีและตะโกนบอกผู้ติดตามทั้งสองทันที ทั้งสองมองหน้ากันและเดินไปหาเว่ยยี่ ทันทีด้วยรอยยิ้มที่ยิ้มแย้ม เอาชนะพวกขยะที่ไม่สามารถฝึกฝนได้ทั้งคู่ไม่มีแรงกดดันแม้แต่น้อย สามประหาร แม้ว่าเวยจะเป็นเพียงนักศิลปะการต่อสู้ระดับ2ในขณะนี้แต่แคงยูอินควอนก็มาถึงระดับเต็มแล้ว และพลังการต่อสู้ของเขาก็เพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นเขาจะไม่กลัวปลาตัวเล็กสองตัวและทักทายเขาทันที เขาขยับฝีเท้าและหลบหลีกการกระโจนของคนตรงหน้าทันทีพร้อมกันนั้น เขาเหวี่ยงหมัดและยิงด้วยความเร็วที่เร็วมากเขาตีตรงขมับ อีกคนแสดงอาการตื่นตระหนกในดวงตาของเขาแต่มันก็สายเกินไปเวยรีบวิ่งไปข้างหน้าเขาด้วยการก้าว ต่อยเขาอย่างดุเดือดตีเขาเข้าที่หน้าอกโดยตรงและทรุดตัวลงพร้อมกับกรีดร้อง หนึ่งหมัดหนึ่ง สองคนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเว่ยยี่เลยเป็นไปได้ยังไง ซุนเหวินหยวนคำรามด้วยความโกรธคนทั้งหมดก็กระโดดขึ้นความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งกว่าอีกสองคนอย่างเห็นได้ชัดภายใต้ การดำเนินการของเทคนิคการเพาะปลูก พลังที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและทันทีที่เขายิงเขาได้แสดงศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดของเขา ชั่วขณะหนึ่งลมส่งเสียงหอนและทุกคนในกลุ่มผู้ชมอดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนสี ลมร้ายพัดมาโดยไม่คาดคิดเว่ยยี่ไม่เพียงแต่ไม่กลัวที่จะถอยกลับแต่กลับตะโกนว่า ทำได้ดีมากแล้วโบกมือให้พบเขาและโจมตีโดยตรงด้วยหมัดเหล็กกำปั้นกระแทก หนึ่งคือขยะที่ทุกคนรู้ว่าไม่สามารถปลูกฝังได้ หนึ่งคือนักศิลปะการต่อสู้ระดับ 5 ตัวจริง อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ของการต่อสู้ระหว่างทั้งสองนั้นคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เว่ยยี่ยืนอยู่ตรงนั้นและไม่ขยับ แต่ซุนเหวินหยวนถูกหมัดนี้ระเบิดออกโดยตรงบินกลับหัวออกไปไกลถึง 7 หรือ 8 เมตร และกระแทกเข้ากับโครงไม้ที่อยู่ข้างหลังเขาฉันมึนหัวมากฉันทำไม่ได้ ไม่ได้ลุกขึ้นเป็นเวลานาน นี่คือพลังของศิลปะการต่อสู้เต็มรูปแบบเดวิสิต ฟอ เมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนี้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็อดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆ ดิงผู้เล่นเวยีเอาชนะนักเรียนจิมยูอะคาเดมี่จอง เวนเวน และระดับประสบการณ์ของเขาคือบวก 23 ดิงผู้เล่นเวยีเอาชนะนักเรียนจิมยูอะคาเดมี่ลิเซเวด้วยประสบการณ์บวก 24 ดิงผู้เล่นเวยีเอาชนะ ซัน เวนยูเอ็นนักเรียนของจิมยูอะคาเดมี่ด้วยประสบการณ์บวก 35 ในเวลาเดียวกันชุดของระบบก็ดังขึ้นในใจของเว ยี กลุ่มไก่ที่อ่อนแอ เว่ยยี่ปรบมือด้วยท่าทางที่ดูถูกเหยียดหยามบนใบหน้าของเขา เมื่อได้ยินเช่นนี้ซุนเหวินหยวนที่พยายามจะลุกขึ้นก็โกรธมากจนกระอักเลือดออกมาและล้มลงอีกครั้ง เว่ยยี่อย่าเย่อหยิ่งนักต่อให้เจ้าเพิ่งกลืนยาอายุวัฒนะประหลาดประหลาดแล้ว เอาชนะข้าเจ้าก็ยังเป็นขยะที่ไม่สามารถฝึกฝนได้ และพี่ชายของข้าจะไม่มีวันปล่อยเจ้าไป ซุนเหวินหยวนตะโกน โกรธ เว่ยยี่ไม่สนใจที่จะพูดเรื่องไร้สาระกับเขาเขาเพียงแค่เตะและเล็งไปที่ส่วนสำคัญและเตะซัน เวนยูเอ็น ทันทีจนหายใจไม่ออกและพูดอะไรไม่ออก กลับไปบอกพี่ชายคนโตของเจ้าว่าข้าเวี่ยเร็วๆนี้จะเพิ่มการดูถูกเขา2 เท่าในปีที่ผ่านมา ปล่อยให้เขารอฉันอย่างเปล่าประโยชน์ เว่ยยี่พ่นลมอย่างเย็นชาจากนั้นปรบมือและเดินจากไป บทที่ 4 เทคนิคดาบพายุ เว่ยยี่ไม่สนใจที่จะไปหาซันเวนซองในทันทีเพราะความแข็งแกร่งของซัน เวนซอง นั้นแข็งแกร่งกว่าน้องชายที่ไร้ประโยชน์ของเขาอย่างมาก และเขาก็เป็นหนึ่งในนักศิลปะการต่อสู้อัจฉริยะที่มีชื่อเสียงที่สุดในจิมยู อะคาเดมี่ และเว่ย ยี่ เป็นเพียงนักศิลปะการต่อสู้อันดับ2แม้ว่าเดวิสิตแคงฟิสจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาได้อย่างมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันในตอนนี้คือการพัฒนาความแข็งแกร่งและจากนั้นก็อยู่ในสถานศึกษาต่อไป การล้างแค้นและสิ่งที่คล้ายกันสามารถชะลอลงได้ชั่วขณะหนึ่ง ถ้าคุณมีความแข็งแกร่งเรียกว่าการแก้แค้น ถ้าคุณไม่มีกำลังมันก็เป็นแค่ซาลาเปาทุบหมา เมื่อความแข็งแกร่งของคุณดีขึ้นคนเหล่านั้นจะสอนคุณทีละบทเรียน เว่ยยี่คิดในใจ ตามความทรงจำในไม่ช้าเขาก็มาถึงศาลาศิลปะการต่อสู้ของสถานศึกษา ศาลาศิลปะการต่อสู้เป็นสถานที่ที่สถาบันรวบรวมศิลปะการต่อสู้อันล้ำค่าและใครก็ตามที่เป็นนักเรียนอย่างเป็นทางการของสถาบันการศึกษาสามารถมาเรียนรู้ได้ แน่นอนว่าคุณต้องเสียค่าเรียน วิธีพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาเว่ยยี่มีแผนที่ครอบคลุมในใจแต่ก่อนหน้านั้น เขายังต้องการทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลัง หมัดช่างหยวนยังสั้นอยู่เล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงมาที่ศาลาศิลปะการต่อสู้ เข้าไปในห้องใต้หลังคา มีคนเข้ามามากมาย ศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดถูกล็อกไว้ที่หน้าต่างแต่มีป้ายอยู่ด้านนอก กวาดขาทักษะการต่อสู้ที่ด้อยกว่าทั้งหมดเน้นทักษะขาโจมตีแผ่นล่าง เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ใช้งานได้จริงราคา 300 ตำลึง หมัดหินแตกเป็นศิลปะการป้องกันตัวระดับกลางฝึกฝน ยากกว่าเล็กน้อย แต่มีพลังพอสมควร มีความสามารถในการแตกหินและขายเงินได้ 1000 ตำลึง ฝ่ามือไฮเฟิงเป็นทักษะการต่อสู้ระดับกลางมีวิธีการเพาะปลูกแบบพิเศษ และต้องการความช่วยเหลือจากเฮยชาฉี เมื่อได้รับการฝึกฝนให้มีลมปราณชาฉีแล้ว มันจะมีประสิทธิภาพและขายได้ 1,500 ตำลึงเงิน หนังสือศิลปะการต่อสู้และการออกกำลังกายวางอยู่ที่นั่น และดวงตาของเว่ยกวาดไปอย่างรวดเร็ว พบว่าส่วนใหญ่เป็นศิลปะการต่อสู้ระดับต่ำและปานกลาง เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าไม่พอใจกับทักษะการต่อสู้เช่นนี้ นี่ไม่ใช่เว่ยอี้ ลูกชายคนโตของเว่ยทำไมวันนี้นายถึงมีเวลามาที่ศาลาศิลปะการต่อสู้และแต่ดูเหมือนนายจะฝึกไม่เก่ง แกจะไม่ไปอยู่ข้างนอกหรอกในศาลาศิลปะการต่อสู้ จู่ๆก็มีเสียงแข็งๆดังขึ้น เว่ยยี่เงยหน้าขึ้นและใบหน้าเด็กที่มีปากแหลมและแก้มลิงก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาทันที คุณคือใคร เว่ยยี่ขมวดคิ้ว เมื่อได้ยินคำพูดของเว่ยยี่รอยยิ้มเยาะเย้ยบนใบหน้าของวงซีเทาก็หยุดลงทันทีและมุมปากของเขาไม่สามารถช่วยได้ แต่กระตุกหลายครั้ง สิ่งที่แย่ที่สุดในโลกคือการที่คุณทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อสร้างปัญหากับคู่ต่อสู้ของคุณ แต่คู่ต่อสู้ของคุณจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นใคร ฉันชื่อหวังจือเถา วงซีเทากัดฟันและพูดว่า ข้าจำได้ เจ้าคือราชาน้อยข้างบ้านที่เกือบถูกทุบตีจนตายเพราะขโมยหญิงม่าย เจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือ ดูเหมือนว่าเว่ยยี่จะจำได้ทันทีและปรบมือทันทีและพูดเสียงดัง ขโมยไม้ ราชาน้อยข้างบ้าน ทันทีที่ keyword สองคำนี้ออกมาพวกเขาก็ดึงดูดความสนใจจากผู้คนจำนวนมากในทันทีและหลายคนถึงกับชี้ไปที่หวังจือเทา ใบหน้าของหวังจือเทาเปลี่ยนเป็นสีแดงในทันทีจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงและดำจ้องมองที่วีเขาไม่สามารถช่วยคำรามได้ในทันทีเว่ยยี่ อย่าพูดเรื่องไร้สาระ ฉันไปขโมยแม่ไม้ไปตอนไหนฉันเป็นลูกชายที่สง่าผ่าเผยของตระกูลจิลิงวงฉันมีสัญญาแต่งงานแล้วทำไมคุณถึงทำเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ สงสัยผมจะจำคนผิด เว่ยยี่ยักไหล่และพูดอะไรบางอย่างเบา ฮ่าฮ่า จากนั้นเขาก็หันหลังกลับและมองหาศิลปะการต่อสู้ต่อไป อันที่จริงเขาได้เห็นแล้วว่าเด็กคนนี้มีจิตใจไม่ดีและต้องการจับผิดเขาจึงจงใจทำให้อับอาย เล่นกับฉัน คุณยังน้อย เว่ยยี่เยาะเย้ยในใจเขาไม่ใช่เด็กที่ซื่อสัตย์ที่เขาเคยเป็น หลังจากที่ทั้งสองคนพูดแบบนี้ผู้คนที่เดิมสนใจฝูงชนก็แยกย้ายกันไป ในที่สุดหวังจือเทาก็โล่งใจและเขาก็โล่งใจอย่างมาก แต่เมื่อเห็นเว่ยยี่เขาก็กัดฟันและมันติดเหมือนสุนัขพลาสเตอร์ผิว เว่ยยี่ เจ้าต้องการซื้อศิลปะการต่อสู้หรือไม่ ตอนนี้ฉันเป็นนักเรียนแนะนำการซื้อของที่ชั้นหนึ่งของศาลาศิลปะการต่อสู้และเรามาจากจินลิง ด้วย ฉันสามารถแนะนำคุณว่าคุณต้องการซื้อศิลปะการต่อสู้แบบใด รู้ดูเหมือนครอบครัวคุณจะถูกสั่งพักงานเงินเดือนเดือนละครั้งคุณยังมีเงินเหลืออยู่อีกไหม คุณสามารถจ่ายศิลปะการต่อสู้ ฉันกลัวว่าแม้แต่ศิลปะการต่อสู้ระดับต่ำที่เลวร้ายที่สุดก็ไม่สามารถจ่ายได้ วงซีทาติดตามเว่ยยี่ อย่างใกล้ชิดและทำเสียงและเยาะเย้ย เว่ยยี่หงุดหงิดมากเขาหันไปมองเขา ก็ได้ในเมื่อในใจดีขนาดนี้ฉันก็จะไม่ปฏิเสธ แต่ทักษะการต่อสู้ของคุณแย่เกินไป คุณมีทักษะการต่อสู้ระดับสูงบ้างไหม เว่ยยี่ส่ายหัวด้วยสีหน้ารังเกียจ เมื่อได้ยินคำพูดของเขาใบหน้าของวอง ซีดาว ก็เปลี่ยนเป็นสีดำทันที ในเมื่อคุณต้องการศิลปะการต่อสู้ที่ดีฉันจะพาคุณไปฉันเกรงว่าคุณจะไม่สามารถจ่ายได้ ขณะพูดหวังจือเทานำเว่ยยี่ไปข้างหน้า ก่อนที่เว่ยยี่จะพูดได้เขาก็ปรบมือทันทีและตะโกนว่าทุกคนหลีกทางให้พ้น นายน้อยของตระกูลเว่ยอยู่ที่นี่ และเขาต้องการซื้อศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดเหล่านี้ นายน้อยของตระกูลเว่ย ไม่ใช่เว่ยยี่ฉันได้ยินมาว่าเขานอกคอกและไม่สามารถฝึกฝนได้ ดังนั้นเขาจึงเสียเปล่า ทำไมคุณถึงต้องการซื้อศิลปะการต่อสู้ นอกจากนี้ศิลปะการต่อสู้เหล่านี้มีราคาอย่างน้อยหลายพันตำลึงเงินเขาสามารถซื้อมันได้หรือไม่ ฉันเดาว่ามีการแสดงดีๆให้ดู เว่ยยี่เดินไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยรวมแล้วมันดีกว่าศิลปะการต่อสู้ภายนอกมาก แต่ราคาก็แพงกว่าเช่นกัน เงินอย่างน้อย4 หรือ 5,000 ตำลึงและผลิตภัณฑ์ที่ดีบางอย่างมีราคาถึง7 หรือ 8,000 ตำลึงแม้ว่านักเรียนส่วนใหญ่ของจิวยูคาเดมี่จะรวยหรือแพง แต่ก็ยังมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถใช้เงินจำนวนมากได้ในครั้งเดียวหวางจือเทายังเชื่อว่าเว่ยยี่ไม่สามารถถอดมันออกได้ ดังนั้นเขาจึงจงใจทำให้เขาอับอายและถามด้วยรอยยิ้มว่า นายน้อยเว่ยคุณเป็นอย่างไรบ้างคุณเห็นด้วยกับฉันไหมคุณเป็นนายน้อยของครอบครัวเว่ย อย่าบอกนะว่าซื้อแพงเกินไป ฉันได้ยินมาว่าพวกคุณทุกคนได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการขายศิลปะการต่อสู้ เว่ยยี่ถามทันที ครับมีอะไรหรือเปล่า วงซี่เทาตอบอย่างว่างเปล่าเว่ยยี่พยักหน้าจากนั้นชี้ไปที่คู่มือช้อปปิ้งสาวสวยอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆ เธอ มีแค่เธอ ฉันต้องการซื้อเทคนิคดาบพายุ นั่นคือศิลปะการต่อสู้ระดับมนุษย์ที่มีราคาสูงถึง 8000 ตำลึงหรือ นักเรียนหญิงตกลงมาจากฟากฟ้าด้วยความดีใจและอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง วิชาดาบพายุศิลปะการต่อสู้ระดับสูงฝึกฝนยากมากและทรงพลังอย่างน่าอัศจรรย์ เทียบได้กับศิลปะการต่อสู้ชั้นยอดด้วยราคาเงิน 8000 ตำลึงเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวิชาที่แพงที่สุดทักษะที่นี่ ถูกต้องขณะพูดเวยี่หยิบเงิน 8000 ตำลึงออกจากเงิน 10,000 ตำลึงของระบบและทุบกองเงินกองหนาบนโต๊ะขจัดข้อสงสัยทั้งหมดโดยตรงนักเรียนหญิงเต็มไปด้วยความประหลาดใจ โต้ตอบทันทีแล้วพูดอย่างรวดเร็วว่า คุณรอสักครู่คุณต้องลงนามในหนังสือค้ำประกันคุณสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองเท่านั้นและคุณไม่สามารถสอนผู้อื่นเป็นการส่วนตัวได้มิฉะนั้น สถานศึกษาจะถือว่าคุณรับผิดชอบไม่มีปัญหา เว่ยยี่หัวเราะหลังจากนั้นไม่นานเมื่อขั้นตอนทั้งหมดเสร็จสิ้นเว่ยยี่ก็ออกไปพร้อมกับซอมซออาร์ต และก่อนที่จะจากไปเขาได้ตบไหล่ของวงซีดาวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ในทางกลับกันวอง ซีดาว ยืนอยู่ที่นั่นอย่างโง่เขลาด้วยสีหน้าไม่เชื่อ เป็นไปได้ยังไง ครอบครัวเขาโดนสั่งพักงานเงินเดือนออกไม่ใช่หรือไงทำไมเขาถึงยังมีเงินอีกเยอะ แต่ไม่มีใครสนใจความคิดของเขาเลยไม่นานหลังจากที่เวยีเดินออกจากศาลาศิลปะการต่อสู้เขาพบมุมที่ไม่มีใครและเปิดเทคนิคดาบพายุ โดยตรง ไม่นานระบบก็ดังขึ้น ติงผู้เล่นเว่ยอี้พบสำเนาของเทคนิคดาบพายุซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ระดับสูงของฟานพิน เจ้าอยากเรียนรู้มันไหม ใช่ ไร้สาระใช้เงินไป 8000 ตำลึงฉันต้องเรียนรู้มัน ติงผู้เล่นเว่ยยี่ได้เรียนรู้ทักษะการต่อสู้ที่เหนือกว่าเทคนิคดาบพายุระดับปัจจุบัน LV1 เสียงเตือนของระบบดังขึ้นอีกครั้ง เว่ยยี่อดไม่ได้ที่จะหัวเราะด้วยความช่วยเหลือของระบบเกมมีใครในโลกนี้สามารถเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ได้เร็วกว่าเขา